เรื่องเก่าๆผมยังดูไม่หมดเลย
เออ เลือกไปทั้งสองสามแผ่นที่ ไม่คิดตังค์
วันนี้ดูใจดีนะครับ
หืม ปกติฉันก็ใจดีไม่ใช่เหรอ <laughs> อ้าวเลือกดูก่อนเลยพ่อหนุ่ม
อยู่นี่เอง
เอ้า องศา มาได้ไงอ่ะ
ช่วงนี้ไม่เห็นมาดูหนังเลย
อ๋อ เราติวหนังสือทุกวันเลยอ่ะ กว่าจะเลิกก็มืดแล้วอ่ะ
ตัวนี้เท่ากับจำนวนครั้งที่เราไปดูหนังแล้วไม่เจอศูนย์
เรา ให้เราทำไมอ่ะ
นี่อาจจะเป็นเหตุผลเดียวที่มาหาได้มั้ง ไม่สิ จริงๆมีอีกเหตุผลให้มาหา คิดถึง